มาชมคลิปพวกหนูกันนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะแม่นุกได้ถ่ายคลิปเด็กๆนอนนั่งอยู่สันกำแพงรั้วนะคะ ชอบกันมากเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ พากันชอบมากนะคะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงชอบนะคะ แม่นุกก็เลยถ่ายคลิปน่ารักน่ารักเอาไว้นะคะ เมื่อคืนนี้ก็ ฝนไม่ได้ตกนะคะ เมื่อคืนนี้อ่าใครอยู่ใครก็ อันนี้แม่จำปาค่ะ ก็จะชอบปีนป่ายไปอย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วแต่แล้วแต่ อยากจะเล่นอะไรแบบไหน ตัวไหนอยากจะอยู่ยังไงก็เอาที่สบายใจนะคะ อันนี้ก็ที่ถ่ายคลิปอยู่นี่ประมาณสองทุ่มนะคะ สองทุ่มเมื่อคืนนะคะ สองทุ่มกว่าๆ โอ้สุดหล่อของแม่ หน้าตาเศร้าๆนะคะ หน้าตาเศร้าๆ คืนนี้นะคะ ดูเมื่อคืนนี้นะคะ บรรยากาศนะคะ แต่ช่วงเช้ามีฝนนะคะ เช้า เดี๋ยวจะพาไปดูน้องตุ๊กตานะคะ น้องตุ๊กตามาออกกำลังกาย โอ้ยเดี๋ยวนี้แข็งแรงมากค่ะ แข็งแรงเหลือเกิน เวลาเราจับเนี่ย เวลา อ่า ยังไงล่ะ เวลาที่เขา อ่า ไม่อยากไปตรงที่เราพาไปอย่างเงี้ยค่ะ หันมางับมือเราเฉยเลยนะคะ งับมือด้วยนะ ตัวเท่านี้อ่ะ พอแข็งแรงแล้วนี่โอ้โห แข็งแรงแล้วไม่มีเสื่องซึมเชื่องช้าเลยนะ ให้ออกกำลังค่ะ ให้ออกกำลังให้เล่น ให้เล่น ให้เขี่ยเล่น แต่เขาก็เล่นนะคะ เขาก็เล่นนะคะ ให้ออกกำลังกาย ให้ออกกำลังกล้ามเนื้อนะคะ เพราะว่าขาหลังของน้องรู้สึกว่าจะ เขาอาจจะไม่ค่อยได้ได้เดินน่ะ แม่นุกก็เลยปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนให้เขาได้ออกกำลังทุกเช้าทุกเย็นนะคะ ถ้าเช้าไหนที่แม่นุกรีบ ก็รอรอช่วงเย็นที่แม่นุกเลิกงานกลับมาเคลียร์เด็กๆพี่ๆเสร็จนะคะ เพราะว่ามันหลายกรงนะคะ เก้ากรงนะคะ ข้างในบ้าน เอ่อ สี่กรง ฝั่งของบัวขาวกรงหนึ่งก็หน้าบ้านที่มีกันศาสตร์กรงหนึ่ง แล้วก็ข้างบ้านอีกสองกรงนะคะ แล้วทุกท่านคิดดูว่า อาหารและทรายแมว อาหารและทรายแมว เด็กๆต้องกินต้องใช้ทรายอยู่นะคะ เรื่อยๆเลยนะคะ ทำให้แม่นุก มีความกังวลอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ ถึงจะมีท่านผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เมตตาช่วยเหลือ แต่ว่า อย่างที่นุกพูดนั่นแหละค่ะ ท่านใดสนับสนุนมาช่วยเหลือเพิ่มเติมนะคะ นุกก็ดีใจมากๆนะคะ ดีใจมากๆ เด็กได้อยู่ได้กินได้ใช้ นุกก็ดีใจมากแล้วค่ะ ตัวนุกเองนุกไม่ได้ ตัวนุกเองอ่ะ นุกกินเงินเดือน เก้าพัน ค่าแรงขั้นต่ำของนุก โดยที่นุกอยู่เฉยๆ ไม่ ไม่ต้องลำบากก็ได้ แต่ว่านุกก็ได้ ได้เลี้ยงดูพวกเขามาแล้วนะคะ มัน มันก็ไม่รู้จะทำยังไง ถ้าจะเอาเขาไปอยู่ที่อื่นหาบ้านหรือว่าอะไรต่างๆนานา นุกก็ไม่กล้าเอาเขาไปนะ เพราะว่าทุกท่านคิดดูว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก คำนี้มันไม่ ไม่ ไม่ต่างจากคนแล้วค่ะ ที่ที่เขาเคยอยู่ เขาก็ไม่ได้อยากไปไหน ถึงเขาจะได้กินอิ่มบ้างไม่อิ่มบ้าง เขาก็มีความสุขนะ ไม่นุก นุกคิดแบบนั้นนะคะ นุกคิดแบบนั้นจริงๆ นุกเห็นนะแมวที่ถูกหาบ้านที่พัดพากพ่อ อ่า พัดพากแม่อะไรอย่างเงี้ย โอ้ย นุกคิดสงสารนะ นุกคิด คิด ถ้าเอาไปเลี้ยงดีมันก็ดีอยู่หรอกค่ะ หาบ้านน่ะ แต่ส่วนมากคนจะดีใจว่าแมวได้บ้านหมาได้บ้าน ไม่รู้ว่าดู ไม่รู้ว่าคัด ไม่รู้ว่าติดตามหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งคิดยิ่งเศร้าค่ะ พูดไปอ่ะ มัน ถ้าพูดเรื่องเศร้ามันเยอะแยะมากมายค่ะ แต่ <laughs> ดีใจไหม ดีใจไหมลูก เปิด ดีใจไหม ลูกหนูหายแล้วนะ ลูกหนูแข็งแรงแล้วนะ เปิด หนูก็แข็งแรงแล้วนะลูก อุ้ยหน้าเหมือนกันเลยค่ะ หน้าแบบพิมพ์เดียวกันเลยแม่กับลูกนะคะ ดู อันนี้ขนเขาจะยาวกว่านี้อีกนะคะ ของตุ๊กตาเนี่ย ขนยังไม่ยาวมาก กำลังจะยาว เดี๋ยวยาวกว่านี้อีก ดูหน้าตา ดูหน้าตา หน้าตาเศร้าๆ เมตตาอาหารและทรายแมวพวกหนูด้วยนะคะ ตามที่อยู่ที่แม่นุกพิมพ์ไว้ให้เลยนะคะ ทรายแมวจำเป็นมากเลยค่ะ จากที่ลูกพูดนะคะ เก้ากรงนะคะ แล้วก็แมวที่โรงเรียนเขาก็ไม่ได้ยุ่งกับทรายแมวอะไรแล้วค่ะ ก็ขอแค่อาหารให้พวกเขาได้กินด้วยนะคะ หมาจรด้วยนะคะ นุกยินดีน้อมรับหมดเลยนะคะ เขาก็กินหมาจรเขาก็กินยี่ห้อไหนเขาก็กิน เพราะว่าพวกเขากินเพื่ออยู่นะคะ กินเพื่ออยู่ พวกเขาไม่เลือกหรอกค่ะ ขอให้เขาได้มีกินนะคะ แม่นุกเดี๋ยวเสร็จจากคลิปทำคลิปนี้ก็จะไปหาเด็กๆจรแล้วนะคะ ตัดหญ้าได้เท่านี้ค่ะ เมื่อวานตัดเองค่ะ เหนื่อยมากเลย สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ แม่นุกจะปักหมุด ที่อยู่ไว้ตรงคอมเมนต์นะคะ ท่านใดเมตตากรุณา เด็กๆทรายแมวอาหาร ทั้งแมวจรหมาจร ทั้งแมวที่บ้านแม่นุกก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญล่วงหน้านะคะ ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ อันนี้ก็แม่ดำนะคะ แม่คำแก้ว สำหรับคลิปนี้ฝากชมโฆษณาให้เด็กด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ